ประชาชนคนหนึ่งสู่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตย ดำเนินคดีมาตราหนึ่งสองที่อยู่ตรงนี้ ที่ไม่สั่งฟ้องนะคะแต่ว่าดำเนินนะคะมีคนแจ้ง นะ อ่าศรีสุวรรณนักร้องของเรา นะคนแจ้งของแก้วตาไปแล้วก็สู่ นักการเมืองนะคะที่เป็นสสในนามของพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะวันนี้ก็อยากให้แก้วตาพูดถึงนโยบายนี้ในมุมมองของเราเองเราอยากให้นำไปสู่ก็ฝากเพื่อนๆที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับมาตราหนึ่งก็คดีการเมืองการเมืองคดีอื่นด้วยค่ะ เชิญค่ะ
จริงๆก็หลายๆท่านอาจจะเคยฟังเราพูดเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองการบังคับใช้นะคะแล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำกับเยาวชนนะคะแล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะคะตอนนี้พรรคก้าวไกลที่ทุกท่านทราบดีนะคะก็ได้รับข้อครหานานาชนิดเลยจากการที่มีนโยบายในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะรวมกับการแก้ไขกฎหมายหมิ่นประมาทหลายๆมาตรารวมถึงมาตราหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็มาตราอื่นๆเช่นพรบคอมที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะมองมาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้าท่านใดนะคะที่ได้ยินฉันดิฉันอยู่ที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ร่วมชุมนุมนะคะแต่ว่าท่านยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับมาตรานี้นะคะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะเป็นเพียงกฎหมายหมิ่นประมาทเท่านั้นนะคะเป็นเพียงหนึ่งใน สี่สิบห้า ฉบับที่เราจะเข้าไปแก้ไขและไม่ได้กระทบกับพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใดนะคะการแก้ไขมาตราหนึ่งสองเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของพวกเราทุกคนโดยตรงนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการล้มล้างหรือการปฏิรูปสถาบันด้วยซ้ำนะคะยังอยู่ในหมวดของสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพนะคะที่ทุกคนควรพึงจะมีนะคะในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอย่างเช่นในประเทศอังกฤษนะคะได้ยกเลิกมาตราหนึ่งสองไปเมื่อหกร้อยปีที่แล้วนะคะและสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ได้รับการรักและเทิดทูนจากประชาชนนะคะไม่เกี่ยวข้องกันกับว่ากฎหมายหมิ่นประมาทสถาบันหรือประมุขของรัฐจะมีอยู่ไว้และจะทำให้ประชาชนรักมากขึ้นไม่เกี่ยวข้องนะคะยังไงก็อยากให้ทุกท่านมองเห็นถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลเราก็ไม่แน่ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่านะคะอยากให้ทุกท่านนะคะช่วยกันส่งกำลังใจไปให้ทั้งทีมพรรคก้าวไกลนะคะและคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะได้เป็นนายกนะคะครั้งนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ณที่นี้ที่เคยสนับสนุนพรรคก้าวไกลทั้งในทางตรงทางอ้อม
ใช่
จะเป็นการแชร์โพสต์ในอินเทอร์เน็ตหรือการทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับพวกเราจนพวกเราได้มาถึงทุกวันนี้ เราจะไม่อยู่ในที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีทุกๆท่าน แรงสนับสนุนจากทุกท่านต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อยากให้พี่แก้วตาช่วยฝากกำลังใจถึงเพื่อนๆในเรือนจำนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วไม่ควรจะมีใครอยู่ในเรือนจำที่ถูกถูกละเมิดสิทธิในการแสดงออกนะคะเสรีภาพในการแสดงออกอีกแล้วนะคะเสรีภาพในการแสดงออกเป็นสมรภูมิสุดท้ายที่เราจะต้องต่อสู้กับมันนะคะทุกท่านก็อยากให้ร่วมสู้ไปด้วยกันอย่างนี้จนกว่าเราจะได้เสรีภาพค่ะค่ะขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ